สวัสดีค่ะ มาพบกันกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ป๊อปปี้จะพามาทำเมนูเผือกทอดแท่งน้ำจิ้มจิ้กโฉ่ค่ะเพื่อนๆ เป็นเมนูทานเล่นง่ายๆนะคะ ค่ะก่อนจะไปรับชมขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำหัวเผือกไปล้างให้สะอาดค่ะ แล้วปอกเปลือกให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะจากนั้นเราจะใช้ที่ขูดมะละกอขูดเป็นเส้นฝอยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้ฝอยเล็กฝอยใหญ่ก็ได้เลยค่ะก็ได้เผือกขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเตรียมเครื่องปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม น้ำตาลทราย เกลือแค่นี้นะคะ อ้อ แล้วก็มีน้ำเปล่าอีกนะคะ อัตราส่วนจะอยู่ใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ เทส่วนผสมทุกอย่างรวมกัน จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะเราจะแบ่งน้ำเปล่าเททีละนิดนะคะ เพื่อดูความเหมาะสมของแป้ง เพื่อไม่ให้แป้งเหลวเกินไปค่ะเพื่อนๆเราก็ได้เนื้อขนมที่โอเคแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะนึ่งใส่ถ่านนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีพิมพ์ขนมเพื่อนๆก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะจากนี้เราจะนำไปนึ่งใส่ซึ้งนะคะ จะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อนๆ หรือจนกว่าเนื้อขนมจะสุกนะคะ ขนมสุกแล้วเราก็พักให้เย็นก่อนนะคะ เราถึงจะนำมาตัดเป็นท่อนๆตามขนาดที่เราต้องการเลยค่ะ เนื้อขนมจะตัดยากหน่อยนะคะ เพื่อนๆต้องออกแรงเยอะหน่อยค่ะ ขนาดขนมจะไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆหั่นชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ ขนมจะค่อนข้างแข็งค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆหั่นชิ้นใหญ่ตามคลิปนะคะ ขนมจะกรอบนอกนุ่มในนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบกรอบๆก็หั่นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ ประมาณกว้างประมาณหนึ่งคูณหนึ่งเซนติเมตรก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ กรอบดีเหมือนกัน จากนี้ก็จะนำขนมไปทอดนะคะ ตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ กลางค่อนข้างแรงค่ะเพื่อนๆ ขนมของเราก็สุกอยู่แล้วนะคะ เราแค่ต้องการให้กรอบนอกแล้วก็มีสีสันที่น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ จึงใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ ทอดแต่ละฝาดเราจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก่อนเพื่อนๆจะตักขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็เร่งไฟแรงประมาณ สิบ วินาทีนะคะ จากนั้นค่อยตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เผือกแท่งทอดนะคะ พร้อมน้ำจิ้มจิ้กโฉ่ค่ะเพื่อนๆ สูตรน้ำจิ้มเดี๋ยวจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ขอกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ